อืมนายหน้า TikTok ทำยังไงน้อยน้ำตาล ทำยังไงนะเนี่ยอืมอยากจะทำนายหน้า TikTok เห็นเขาว่าทำแล้วได้ตังค์อ่ะเออทำแล้วไม่ต้องสต็อกสินค้าทำยังไงนั้นเนี่ย ทำยังไงทำยังไงนะทำยังไงฉันทำยังไงดีนะเนี่ยบอกฉันหน่อยใครก็ได้บอกฉันที
เอ้าน้องน้ำตาลทำอะไรเห็นบ่นพึมพำอยู่กับโทรศัพท์ตัวเองตั้งนานแล้วเนี่ยมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรผมช่วยไหม
อุ้ยอาจารย์เกียรติมาพอดีเลยค่ะเนี่ยน้ำตาลเนี่ยกำลังกลุ้มใจอยู่พอดีเลยค่ะกำลังหาคนช่วยอยู่เลยน้ำตาลนะเห็นเพื่อนๆเขาบอกว่าทำตัว TikTok เป็นนายหน้า TikTok ขายสินค้าไม่ต้องสต็อกสินค้าและได้ค่าคอมมันจริงหรือเปล่าคะอาจารย์ทำยังไงคะ
อ๋อนายหน้า TikTok เหรอเขาเรียกว่า TikTok Affiliate อันนี้จริงนะไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งของเองนะแถมเราเนี่ยแค่รีวิวแล้วเราก็ได้ตังค์น้องน้ำตาลสนใจเหรอครับ
ใช่ค่ะอาจารย์น้ำตาลนะอยากจะลองทำดูอยากจะหารายได้เพิ่มอีกทางนึงค่ะ
มาเอามานี่เดี๋ยวผมสอนให้ครับน้องน้ำตาลขั้นตอนแรกเนี่ยหนูก็ต้องมาที่นี่นะครับตัว Seller Center นะนะครับมากดที่ตรงนี้นะครับเนี่ยเรามองดูปุ่มตรงนี้นะนะครับที่การตั้งค่าเนี่ยจะเป็นการเชื่อมโยงระหว่าง ตัวช็อปของเรานะครับไปกับตัวบัญชีของตัว TikTok นะแล้วเราก็ดูเนี่ยตั้งค่านะครับเรามาตั้งค่าที่ตรงนี้นะนะครับบัญชีเชื่อมโยงนะครับเนี่ยกดไปนะมันก็มีสองแบบนะครับเป็นแบบ Official Account กับตัวบัญชี Marketing นะนะครับถ้าเราอยากจะทำตัว เป็น Affiliate เป็นนายหน้านะครับแล้วก็มีสินค้าของเราด้วยเราก็เลือกตัวนี้นะครับบัญชีแบบ Marketing นะแล้วเราเราเราก็เอาบัญชีเรานะครับจากหน้าหน้า TikTok หน้าไหนหน้านี้นะครับบัญชีอยู่ไหนตรงนี้นะ นี่นี่คือชื่อบัญชีเราเนี่ยแอดเท่าแก่ดิจิตอลนะครับหรือแอดของน้องก็ได้เลยนะนะครับเสร็จแล้วนะ เราก็เอามาวางนะครับนะมาวางตรงนี้ วางเลยนะครับนะเนี่ยผม copy มาแล้วนะครับแล้วก็ส่งคำเชิญไปนะฮะ นี่นะฮะส่งคำเชิญไปแล้วกำลังรอการยืนยันนะครับเพื่อตรวจสอบนะเข้าใจแล้วนะครับนะ ก็ส่งไปแล้วนะส่งไปแล้วรอตรวจสอบทีนี้เราก็ไปดูไปตรวจสอบในตัวที่เป็นหน้าบัญชีของเราเพื่อทำการ confirm เรียบร้อยได้เลยนะครับ
ว้าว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 ดีใจจังเลยน้ำตาลทำได้แล้วทำได้แล้วค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะแต่เอ๊ะอาจารย์คะแล้วน้องน้ำตาลจะทำคลิปแล้วรีวิวยังไงดีคะถึงจะขายได้ทำอย่างเงี้ยเสร็จหรือยังคะ
น้องน้ำตาลก็ทำคลิปนะครับสนใจอยากจะเป็นนายหน้าสินค้าตัวไหนน้ำน้องน้ำตาลเนี่ยก็ทำคลิปตัวนั้นสนใจเสื้อผ้าสนใจเครื่องสำอางสนใจหนังสือสนใจ ครีมสนใจขนมสามารถทำได้เลยนะครับก็ทำคลิปเหล่านี้ ไป ลงในช่องของน้ำน้องน้ำตาลนะครับและอย่าลืมนะตอนท้ายของคลิปเนี่ยก็บอกว่าท่านที่สนใจสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยสามารถหยิบสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยเท่านี้ครับเวลาเขาซื้อเสร็จแล้วเนาะนะครับ เจ้าของร้านเขาก็ส่งสินค้าน้องน้ำตาลเองก็ได้ค่าคอมสบายๆเลยครับตอนนี้นะครับเมื่อน้องน้ำตาลทำคลิปเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็มาโพสต์ตามปกตินะครับก็กดปุ่มตัวตัว ที่เป็นคลิปวิดีโอที่เรารีวิวนะนะครับลองดูนะสักคลิปหนึ่งนะนะครับก็เลือกตัวนี้ไปเนาะนะครับก็ใส่แคปชั่นตามปกตินะนะครับแล้วก็กด next ไปนะฮะใส่รายละเอียดตรงนี้ไปนะสินค้าเป็นอะไรก็ใส่ไปนะครับแต่ว่าก่อนจะโพสต์นะครับนี่ให้น้องน้ำตาลมาดูตรงนี้นะครับที่เป็นเพิ่มลิงก์นะฮะเพิ่มลิงก์ก็คือเป็นการเพิ่มสินค้านะครับที่เราไปเป็นนายหน้าสนใจตัวไหนเนี่ยเราก็เลือกเอาเห็นไหมนะครับมันก็มีสินค้าที่เราไปสมัครไปแล้วนะครับอยากตัวอย่างนี้นะนะครับก็กดเพิ่มไปนะฮะ นี่แล้วก็ใส่ชื่อสินค้านิดหน่อยนะครับ ได้แล้วเรียบร้อยเพิ่มไปนะครับนี่นะเพียงเท่านี้ครับเวลาเรากดโพสต์เนี่ยนะนะครับคลิปนี้นะครับถ้าคนสนใจก็ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าเกิดในตะกร้าได้เลยง่ายเนาะ
เย้ดีใจจังเลย น้ำตาลจะได้มีสินค้ามารีวิวเพิ่มแล้วจะได้มีรายได้เยอะขึ้นนะ มีสินค้ารีวิวขายไม่ต้องสต็อกอืมคราวนี้แล้วนะอีน้ำตาลอืมเธอนะจะได้มีสินค้าขายเพิ่มนะ จะได้มีรายได้เพิ่มนะ ใครนะ อยากให้น้ำตาลนั้นรีวิวสินค้านะทักมาได้เลยนะเดี๋ยวน้ำตาลเนี่ยจะจัดให้แบบจุกๆเลยทีเดียว อยากได้คอนเทนต์เด็ดๆ ดีๆ โดนใจทุกธุรกิจ ต้องหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ วิธีดูดเงินจากกระเป๋าลูกค้าด้วยวิชาคอนเทนต์ สั่งซื้อได้เลยค่ะ